เคนะโอเค
วางไว้ก่อนนะ
ไว้
แก้ว ไม่ผิดหรอก
หยิบผิดแก้ว
ห้ามโทษพี่นะ
ระวังเปล่าอ่ะ วางข้างบนอีก
พอพอฉันจะถ่ายหน่อยหันข้างมั่งก้มมั่งเดี๋ยวตีตายเลย
โอ้
เต็มไปไหนเลย
มันได้แต่ขาโอ้เอ้ยได้แต่
ไปเที่ยวมา
นั่นแหละนั่นแหละครับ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 เอาแค่นั้นครับ
ตัวได้แต่ตัว
ทำไมอ่ะ
เต็มโทรศัพท์
พี่สีไปไหนอ่ะ
อยากป๊อบอายวันนี้ป๊อบอาย
หล่อไว้เฮ้
นั่นไหนหมวกอ่ะต้องมีหมวกด้วย
ขาวดำ
นี่
เมื่อยนะ
พี่พี่ครับพี่มองกล้องหน่อยครับพี่
แต่ที่มันไม่เข้าอ่ะไบร์ทรู้ไหมอะไรรองเท้า
เออ
โอ้ยพี่จับนานไหมเนี่ย
เกียร์เตียน
ฮะ
ดู
ตลอดอ่ะ
สวัสดีครับ
ดิมองไปข้างบนสูงมากแต่พอดูรองเท้าแล้ว
ฮะ
แล้วสะดุดอ่ะ
จำได้ไหมจำได้ไหมเดี๋ยวไว้อะ
เฮ้ย
ฮะ เหรอ
จำได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
หันไปไม่เห็นเลยอ่ะ แล้วเขาได้ไหม
จำไม่ได้เหรอที่ท่าแบบใหญ่ๆอ่ะ
จำไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูอ่ะดูแต่ไบร์ทอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยะ ไอ้ที่ตอนจบที่หมุนแบบท่าใหญ่ๆแล้วก็ลงอ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ได้ดูเว้ย
ไม่ออก
นึกไม่ออกเลย
อะไรวะไม่ยังจำติดตาเลย
ไม่ได้ดูก็บอกเขาไป
อย่าไป
เฮ้ย เดี๋ยวเผื่อเนตรมาล่ะ
ไม่ยังจำติดตาเลยอ่ะปีแรกเลยอ่ะเนี่ย
เออแต่น้องก็เดินมานี่
และจะอยู่อย่างนี้นานสักแค่ไหนเมื่อยนะ
นาน
ตาย
ปล่อยปล่อย
สองวันแล้ว
โอเค อ่า
สวัสดีครับ
เมื่อยมาก
อ้าว
ไม่ตกรอบวันนี้
โอ้โหเสื้อ โอ้แหมเฮ้ยถ้าเสื้อจะลายขนาดนี้ เออเสื้อ
ชัดเจน
สเปนบ้านที่บ้านไหนเนี่ย
ชัดเจนบ้านไหน
บ้านไหนเนี่ย กางเกงต้องลายด้วยนะจะได้เข้าชุด
หน้ากำลังมาเฟซขอก่อนกล้องหน้า
งานกำลังมา
ไม่ถึงแล้วอะพี่
ขอหกเอาเจ็ดดีกว่า
ใบมาแล้วเน็ตเน็ตมาหรือยังอ่ะ
ตั้งนานว่าเกสบอกไปยัง
เน็ตติดอยู่ซอยไหนอะเรา
เน็ตยังไม่ถึง
ดู
ถามไว้ดิพี่จอย
ร้านส้มตำ
ไปหกสี่มั้งซอยแถวบ้านมั้ง
นี่นี่มาแล้วค่ะถึงแล้ว
ยิ้มหนึ่งตอนนี้นะ
อะไรพี่อยู่ไหนอ่ะ
จับจับ ถ่ายถ่าย
ไบร์ทอะมันถ่ายแบบไอโฟนได้ไบร์ทไม่ถ่ายแบบไอโฟนจะได้
ถ่ายรูป จะเอามือ
อ๋อเออว่ะ
ท่าเยอะอะ ไอโฟน
ไอ้บอล
โอ้ยกดผิด
จับไปดีอย่าให้โดน
เอาแม่บอกให้ถือไว้ก่อน
เออนั่นแหละ
ทีหลังเปลี่ยนมาใช้ไอโฟนนะ
เนี่ยจับยังไง
ไม่
อย่างนี้
ไม่หลับหลับ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ในรถ
เอาแล้วเสียแล้วพี่ปอ
เอาใหม่เอาใหม่ จะไปกดปุ่มบน มันต้องข้างล่างใช่ไหม
อย่าสั่นไม่ต้องเกรงแค่นั้น
โอ้โหขามาก
ข้างนี้ดิข้างนี้
อ้าวข้างนี้เหรอ
เออ
บอมบอมอย่าเอามือปล่อย
กดข้างนู้นข้างปิดเลย
ปล่อยปล่อย
สอง เอา เอา ไอ้หลัง ถ้าจะเล็งขนาดนั้น
ฟันมันก็ได้
ที่หลังเลงคนละมุม
ทำให้เห็นฟันมันทุกคนเลย
เนี่ย
ทำตาเหล่
เสน่ห์อยู่ที่ฟันไง
ขายยาวเลย
โอ้ยมาสั่งอยู่ที่ถ่ายเรื่อยๆนะบอกเลย
แอปไปพ่อ
ได้ผลนะเนี่ย วันนี้จะดึกไหมอะ
ถึงพี่แจ็คบอกว่า ไปถึงห้าโมงเอง
อืม
ฮะ
รถติดอีกเวลาแล้ว
แล้วของนี้ล่ะ
แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า เพราะว่าไปดูในตารางบอกว่าทบทวนทุกเพลง
เออ
มันต้องนานอยู่วะ
มันมันก็เป็นกี่เพลงไง
แต่ทำไมพี่แจ็คบอกห้าโมงเองอ่ะ ไม่รู้อ่ะก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้
เฉพาะเต้นหรือเปล่าห้าโมง ร้องต่อ
ใช่ไหม
แต่ตามความเข้าใจไว้มันต้อง ต้องดึกอะอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะสองทุ่มไหม
เอออะไรอย่างนั้นอะ
ห้าโมงมันเร็วไปไหมอ่ะ
อันนี้มาแล้ว
มาทำไมไม่รู้น้องห้าโมง
ไม่มาแล้วเหรอ
นี่มาแล้วนี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เนต่อตูดไปไปเคลียร์ดิไปเคลียร์ที่จะรถ
รอพอเคลียร์อยู่รอพอเคลียร์อยู่
โอ้ยรถไม่ได้ล้างสักที
ดูเขาเขียนข้างไว้น่าเกลียดอ่ะ
มีคนไปเขียนข้างรถด้วยเห็นป่ะ
คนล้างลาออกอ่ะ
สีไหนวะเนี่ย
แอะแอะรีบโยนกล้องให้พี่สีเลยนะมึง
ต้องเคลียร์เจ้าของก่อน
จอดได้ยังพี่ไว้ขอท่าเรือ
ทำไมรีบเปลี่ยนใจวะ
ไปจอดไหนอ่ะ
หาที่จอดได้แล้วลัง
เอามาป้าไบร์ท ครีมอ่ะ
โอ้ยลืม
อีกแล้วว่าแล้วเขาก็ทวงเขาก็ถามทุกวัน แล้วไม่
ก็บอกว่าได้แล้วดิ
เขาให้ถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะได้แล้ว
มีหลักฐานด้วย
ไม่รู้เขาบอกอย่างนั้น
เนี่ยอามไปแล้ว
อะไรนะ
เน็ตมาแล้ว
แล้วจะไปเจอเนสวันไหน
ไว้สีบอกขอข้อนั่ง
เสาร์อาทิตย์ก็เจอเปล่า
ลืมถามแมว
ขอถ่ายรูปพี่ไบร์ทก่อน
ไม่มีใครเตือน
เมื่อวานก็เจอแล้วเดี๋ยวจะโดนเลย
พี่ปอ
นะ
พี่ปอเขียนป้ายติดคอไปเลย
เขียนไว้หน้ารถดีกว่าป้ายแปะไว้หน้ารถ เจ้าของ
พี่ไบร์ทกล้องนี้ครับ
อ้าวทำไมลูกร้องไห้ทำไม
ไม่หลับ
อ๋อ
ผมไปเซเว่น
หลับไม่ยินจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ
ต้องถ่ายท่อนบนนะอย่าถ่ายรองเท้านะ ดูไม่เข้ากันยังไง
จะถ่ายที่ทำไม โอ้ยหมูถ่าย
อามเก่งจนเหงื่อแตก
มาก โทรมาทำไม
คือฉันได้มุมข้างมันฮา ได้มุมข้างมันโคตรฮา
จิกโกจิกโก
นั่นแหละโคตรฮาเหมือนน้องทรายคุณแม่ขอร้องเลย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วไงกล้องหน้า
กล้องหน้าถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เร็วเนาะ
เขาจัดการให้หมดแล้วไง
ก็จัดการให้หมดแล้วบอกแล้วรอเมมเต็มแล้วตอนนี้
ไหนอะยังไม่ลงมาอยู่
จะมีทำไมวะลูกเนี่ย มีทำไม วันนี้ไปเดิน
อ๋ออุ้มอย่างนี้ใช่ไหมขาโต
เอาไปถ่ายกับมันหน่อย